ล้างหน้าให้ ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ย อาปาสิให้ฉันเฮ็ดอีหยังก็ว่ามาเลย อาปาอยากให้ทำอะไรก็สั่งมาได้เลยค่ะ
เมื่อคู่ปรับ ฟ้าใสสะใภ้เล็ก กับปลาทูทีมงานเจ้าสัวและล่ามภาษาอีสาน ขอจับมือกันชั่วคราวเล่าเบื้องหลังความม่วนของละครสะใภ้เจ้าสัว
ค่ะเบื้องหน้านะคะสะใภ้เจ้าสัวค่ะ ฟ้าใสกับปลาทูเนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นว่าเป็นคู่ปรับกัน
เป็นคู่ปราบ
อยู่คนละฝั่งอยู่คนละทีมกันด้วยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ค่ะ สงบศึกชั่วคราวนะคะ เพื่อที่จะมาเล่าเบื้องหลังการถ่ายทำละครเรื่องสะใภ้เจ้าสัวนะคะ ตอนนี้ทั้งคู่นะคะ พร้อมแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พิมพิมาแล้วก็พี่
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ลุงลุงลาลุงลาวันด้
ะ
ะ
วยนะคะ
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
เต้นโชว์เลยค่ะ
ดูปลาทูขโมยซีนสิ
โชว์เสื้อหน่อยโชว์เสื้อหน่อย
อ๋อ ใส่เสื้อสะพายเจ้าสัวมาด้วยแหมผู้จัดรู้นี่ต้องจ้างต่อเรื่องหน้าเลยนะคะ
ค่ะ
โอ้มีโหจัดเต็มมากพี่นุ๊ก
มีเตรียมเครื่องดนตรี
นี่คือเป็นตัวจริงนะ
ใช่
ของพี่ลุงลาวันซึ่งในละ
อ่ะ ไม่ใช่แสดงเหรอคะนี่ตัวจริงเหรอคะ
อ่ะหรือว่าตัวหรือว่าแสดงคะ
อุ้ยแสดงทั้งนั้นนะคะตัวจริงดีมากแล้วก็รักนางเอกมากค่ะอืม
ปะ ค่ะเออ
อืม
แต่ตอนนี้คือที่ดู alert หน่อยเพราะว่าอยู่บ้านมานานไม่มีคนคุยด้วย
<laughs>
ไม่ได้ไปทำงานทำการเลยค่ะเนี่ย
อันเนี้ยเรามาคุยกันแบบจัดเต็มเลยครับพี่
ค่ะ อ่า
ค่ะโอ้ดีค่ะ
พริม ค่ะพริมเล่าหน่อยค่ะเวลาเข้าฉากกับปลาทูเนี่ยนะคะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเนี่ยเวลาเราพูดอะไรออกไปปั๊บเป็นภาษาอีสานใช่ไหมคะเจ้าสัวก็ไม่เข้าใจว่าต้องมีล่ามมาคอยช่วยแปลนะคะเบื้องหลังเวลาเจอกันคู่นี้เป็นยังไงคะ
อ่า
ก็คือพี่ลุงอะนะคะสมมุติว่าพิมพ์เล่นสิบพี่ลุงก็เล่นร้อยอย่างเงี้ยค่ะก็คือทุกคนเล่นกันมาว่าใช่สองร้อยหนูก็ให้สองร้อยอะแล้วคือ
พี่ว่าน่าจะสองร้อยนะ
ด้วยคู่กับ
ถ้าถ้าไม่ ถ้าไม่ตัดเบื้องหลังนะทุกคนจะแบบหลุดขำกันเละเทะมากค่ะแบบโอ้โหหน้าตัดมาให้ดูบ้าง
ค่ะ เออ
อืมแล้วกับเล่นกับพี่ลงเป็นยังไงคะ
ก็คือทางพี่แทบ อะไรคะ
เล่นกับพี่ลงเป็นยังไงคะ
อันนี้ถามใครคะ
ถามคุณนั่นแหละ
อ่าถามถาม ถามทั้งคู่ค่ะถามทั้งคู่
อ๋อถามทั้งคู่นึกออกโอเคงั้น
เล่นกับพี่ลงแบบอ่ะใครก่อนใครก่อน
อ่ะ
อ่ะพี่ลุงก่อนอ่ะพี่ลุงยกมือขึ้นแล้ว
อ่ะน้องน้องพิมพ์ตอบก่อนน้องพิมพ์ตอบก่อน
เออก็เล่นกับพี่ลงพี่ลงจะแบบว่ามีความเป็นเจ๊แต๋วอยู่ในความเจ้าสัวอีกทีนึงเนี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าก็คือแกจะมีมุกแบบสดๆใหม่ๆมาให้ตลอดเวลาเลยก็คือแบบทุกเทคก็เล่นเกือบไม่เหมือนกันเหมือนพี่ลุงอะค่ะ
อ่า
ทุกเทคก็คือเล่นไม่เหมือนกันสักเทค
อืมใช่ ตอบตอบเหมือนน้องพิมพ์เลยอะค่ะ
เอาไหนคุณบอกคุณเหงาไม่มีใครคุยด้วยคุยเยอะๆสิ
ได้เหรอ
คือพี่ลงเนี่ยอะอย่างที่บอกว่าพี่ลงเป็นประเภทแบบว่าเหมือนทำนองว่าเป็นตลกรุ่นใหญ่อะนะคะพอรู้ว่าจริงๆพอรู้ว่าเจ้าสัวคือพี่ลงนี่ก็คือเตรียมหาได้เลยแล้วเวลามาเข้าด้วยกันจริงๆพี่เขาก็มีความเป็นแบบโหศิลปินตลกที่หาตัวจับยากจริงบางทีอะลุงเข้ากับพี่ลงลุงต้องเล่นตลกคู่กับพี่ลงเนี้ยลุงต้องดูละพี่ลงจะมาทางไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีแบบขอพี่ลงขอเหอะเออถ้าสมมติว่าพี่ลงมาแบบแบบเนี้ยเหมือนเราจะได้เหมือนเราจะได้รู้ทางก่อนนะอย่าอย่า
อืม อ่า
อ่า
ไปเซอร์ไพรส์กันหน้าเซตเดี๋ยวมุกมันไม่รับกันอะไรเงี้ยเพราะพี่ลงฮาตลอดนะคะ
อ๋
ใช
อืม่
อ
ปฏิภาณไหวพริบเรื่องนี้ทุกคนนี่ต้องแบบว่ามีเต็มที่เลยใช่ไหมคะ ในการที่มาเข้าฉาก
ใช่ค่ะ
ที่สุดค่ะ
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งคือสติเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะมาตอนไหนด้วยใช่ไหมคะ
ใช
ใช่ค่ะอย่างพี่ล่งเนี่ยก็คือไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนด้วยจริงๆบางทีก็ก็ต้องแบบจิกตัวเองไว้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า บางบางบางหลายๆซีนหนังหน้าลุงกับหน้าพี่ลงเนี่ยจะอยู่จะอยู่ใกล้กันตลอดเพราะว่าลุงต้องเป็นคนแบบคอยแบบแปลให้พี่ลงอะไรเงี้ย
ค่ะ
เวลาพี่ลงเล่นอะไรมาลุงก็ต้องแบบสะกดตัวเองไว้อย่าเพิ่งขำนะอย่าเพิ่งขำอะไรประมาณเนี้ยค่ะเพราะว่าเราไม่สามารถหลบกล้องได้อะ
จริงเหรอ
เออ
เออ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 
ค่ะแล้วเวลาผู้กำกับเขา brief เรายังไงคะว่าให้เล่นแบบไหนเพราะว่าดูแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าเราเนี่ยเล่นเต็มจัดเต็มกันทุกคนเหมือนกับจะต้องไป improvise กันหน้างานหน้าเซตกันเดี๋ยวนั้นเลยนะคะ ผู้กำกับเขา brief ไปเราเราไว้แค่ไหน
ไม่มี brief ไม่มี brief คือผู้กำกับอ่ะพี่แชมป์ปล่อยให้พี่ลุงกับพี่ลงปล่อยของมาเต็มที่เลยค่ะแล้วก็แบบ
อืม
เละเทะอะหนูว่าคือแบบปล่อยมุกกันเรี่ยราดแบบโอ้โห มีช่องว่างไม่ได้หนูบอกเลยว่าพี่ลุงกับพี่ลงเนี่ยแข่งกันยิงมุกค่ะ
เออ
คือไม่ใช่แค่พี่ลุงคนเดียวที่กั้นขำนักแสดงคนอื่นๆเวลาพี่ลุงเล่นนะเขาก็กั้นขำรู้ไหมคะ
ใช่พี่โอมสิงโตนี่คือเจอพี่ลุงไม่ได้คิวไหนเจอพี่ลุงสมาธิพังหมดเลยค่ะทุกคน
มีแบบ
เออค่ะ
ด้วยความที่คือซีนส่วนใหญ่ที่ลุงเข้าเนี่ยค่ะมันจะเป็น crowd scene มันจะแบบเป็นซีนที่คนเยอะมากไม่ต่ำกว่าห้าหกคนน่ะ
ครับ
อ่า
เหมือนเป็นครอบครัวใหญ่อะไรเงี้ยค่ะแล้วเวลาเราเล่นน่ะหลายๆคนก็จะเหมือนแบบว่าเออบอกว่าเออพี่ลุงขอหน่อยเหอะเวลาพี่ลุงจะเล่นอะไรบอกก่อนได้ไหมอะไรเงี้ยเราก็บอกบางทีเราก็บอกไม่ได้เพราะเราก็จำไม่ได้เหมือนกันว่า take ที่แล้วเราเล่นมายังไงอะไรเงี้ย
อีกอย่างหนึ่ง
เนี่ยเนี่ยอย่างอย่างซีนกัดมะม่วงอ่ะแบบพี่ลุงแบบเล่นแบบสดมากค่ะอยู่ดีก็คือหยิบมะม่วงในมือหนูไปกัด
อ่า
กัดกินอ่ะหน้าซีนเลยทั้งที่มันเป็นแบบไม่รู้ว่ามันกินได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออใช่ใช่ใช่
ไม่รู้เขาล้างมาหรือยัง
ไม่คือจังหวะนั้นเนี่ยคือด้วยความที่กินข้าวเสร็จยังไม่ได้กินผลไม้แล้วเราก็รู้สึกว่าหิวเราก็เลยเออโอเคมาอาศัยกินในฉากก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเออ
เออ
นั่นแหละ
ใช่ค่ะฉากนี้ก็ขำเหมือนกันนะอยู่ๆก็คว้าแบบมะม่วงเข้ามากัดเลยนะ
อ่ะ อืม
แล้วก็ถามว่าอะไรนะเอออะไรนะมะม่วงอะไรใช่ไหมแล้วก็พี่รู้บอกว่ามะม่วงอะไร
ไม่เขาพูดของเขาเองเหมือนเขากินแล้วเขาเพิ่งรู้ว่ามันคืออ้าวมะม่วงแรดนี่เธอกล้ามาก
เออ เออ
อีกอย่างหนึ่งเวลาต้องแปลต้องเป็นล่ามแปลให้เจ้าสัวค่ะ
เออ
อันนี้คือต้องจำไหมว่าต้องพูดว่าอะไรหรือว่าแปลจากที่น้องพริมพูดเลย
ก็คือแปลจากที่น้องพิมพ์พูดเลยค่ะ อย่างบางทีด้วยความที่ในฉากนั้นอ่ะ
อ่า
มันไม่มีบทลุงเลยอย่างเงี้ย สมมติว่าลุงแค่มายืนมายืนตักข้าวเป็นฉากในเนี่ย
อ่า
มายืนตักข้าวเราก็ไม่ได้อ่านบทเรามา แล้วอยู่ๆพี่แชมป์ก็บอกลุงมาอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็คือบางซีนคือทุกทุก
ค่ะ
dialogue ที่น้องพิมพ์พูดคือลุงต้องพูดหมดอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นลุง
เออ
อืม
อ่ะฉันก็ไม่ได้ท่องอะไรมาเพราะว่าก็คือไม่รู้อะไรเงี้ย ก็ต้องเอาสดจากน้องพิมพ์เลย แล้วก็พี่แชมป์ก็บอกว่าเออเพิ่มเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยเออคือเหมือนแบบ
อ๋อ อ๋อ
คือเราเนี่ยเป็นตัวประเภทยุแยงตะแคงรั่ว คืออารมณ์แบบจะยุยังไงให้เจ้าสัวกับน้องพิมพ์เนี่ยไม่ถูกกันกับฟ้าใสที่ตีกันเลยเพราะฉะนั้นเราต้องเล่นใหญ่กว่าที่พิมพ์เล่นไว้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
อื
เออ
ม
เออ
น้องพิมพ์ก็ดูนิ่งๆไปแล้วก็พูดนะแต่เราเนี่ยพอแปลแล้วก็ใส่
โอ้
acting ท่าทาง
ใส่อารมณ์มาก
แล้วอย่างนี้น้องพิมพ์จะเอาคืนพี่ลุงยังไงดีอะครับในละคร ถ้าร้ายค่ะร้ายขนาดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเจอเดี๋ยวเขาจะเจอค่ะ
จะเจออะไรคะ
พิมพ์ฟ้าใสเขาแสบฟ้าใสเขาก็ไม่ยอมคนค่ะเขาก็เป็นคนที่แบบฉันสู้นะอะไรอย่างเงี้ย
แต่
อ่า
ใช่ค่ะ
เออมีตัวอย่างไหมมี sample หน่อยไหม
เพราะว่าเมื่อวานที่ทิ้งท้ายไปได้รับภารกิจใหม่อีกแล้วก็คือให้ทำงานเลี้ยงในงบ
ค่ะ
สามหมื่น บาทแล้วก็
เออ
มีภารกิจทุกวัน
เมื่อวานก็เปิด ใช่มีเปิดตัวมานิดนึงแล้วฟ้าใสสวยมากแต่ว่าของจริงมันจะอยู่วันนี้
เออ
จะมีอะไรอีกบ้างคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็จะมี
วันนี้สวยมากเลยนะ
สนุกมากค่ะซีน
เอ่อ
อืม
นี้
มีเยอะเลยค่ะวันเนี้ยวันเนี้ยก็จะสนุกมากเพราะว่าสมมติพอพอเราจบ
อืมต้องฝาก
mission จัดงานเสร็จเนี่ยเราก็จะได้เข้าไปทำงานที่บริษัทเจ้าสัวแหละทีเนี้ยก็จะได้ฉากกับออนิชาน้องน้องชมพูอีกคนหนึ่ง
อ่า
อ่า
ที่เจ้าสัวหามา
อืม
อืม
ให้พระเอกอะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เห็นว่าเราสั่งตัวช่วยมาจากต่างจังหวัดจากบ้านบึงน้ำงามเลยใช่ไหมคะคุณพ่อคุณแม่ของเรา
ใช่ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ย้ายเข้ามาในบ้านคือเดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเขาจะแบบว่ามาหาเรามาเยี่ยมเราที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะก็คือโอ้โหหนูบอกเลยว่าถ้าพ่อแม่แล้วก็เจ้าสัวพอเจอกันนี่คือมันสุด
ค่ะ ค่ะ
เออ
อืม
แสบไม่แพ้ฟ้าใสเหมือนกัน
ๆโอ้โหหนูว่าหนักกว่า
อืม
ค่ะ
เนี่ยพ่อแม่หนูจะมาเล่นงานแก๊งพี่ลุง
เออ
อ๋อเหรอ
อ้าวยังไง
จะเป็นคน
ใช่ค่ะ
ปะทะ
ล่ะ
สะกดแก๊งพี่ลุง
กันได้สนุกสนานมากค่ะ
ปลาทูเป็นยังไงล่ะพ่อแม่เขาน่ะ
ค่ะ โอ้โห เรานี่เป็นประเภทนกสองหัวอยู่แล้ว ถ้าใครมาเหนือใครชนะเราก็พร้อมย้ายอะค่ะ แต่ก็ต้องรอดูว่าทางฝั่งของของฟ้าใสที่มาจากทางทางบ้านเนี่ยจะมาชนะเจ้าสัวเราหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเจ้าสัวยังชนะอยู่เราก็ยังอยู่ฝั่งเจ้าสัวค่ะ
โอ
ปะทู
้
อืม
เป็นประเภทโลเลค่ะไม่มีหลักจุดยืนใด
อ่ะแล้วถ้าเจ้าสัวไม่ชนะ ถ้าเจ้าสัวไม่ชนะพี่พี่ประทูจะไปอยู่ฝั่งไหนครับ
ๆพร้อมย้ายค่ะพร้อมย้ายเลยค่ะ
อืม
พร้อมไปอยู่ฝั่งนู้นเลยค่ะ
เพราะฝั่งนู้นเขาขนมาทั้งแย้ทั้งอะไรนั้นในเบื้องหลังที่เราเห็นอยู่นี้คือมีแบบเสิร์ฟแย้ด้วย
เออเรา เสิร์ฟแย้เสิร์ฟแบบปลาไหลเนาะปลาไหลต้มเกรดนะก่อนหน้านั้นโอ้หลายอย่างเขามีกบมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ มีมี ใช่มี มีแม่แม่เอากบใช่แม่เอาแก๊งกบมาแกล้งเจ้าสัวคือ้ฮามาก
โอ
เออ
เอาเป็นว่าเรื่องนี้รวมสรรพสัตว์ไว้คือถ้าไม่เป็นละครก็คือซาฟารีเวิลด์ดีๆนี่เองค่ะ คือแบบคือคือทุกซีนอ่ะเขาจริงจังทุกซีนเขาไม่ได้เอาตัวปลอมหรือเอาอะไรมา
อ่ะ ค่ะ เออ
โอ้เนี่ย
ไม่ งูก็งู
ค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้เป็น
จริงกบก็มาเป็นฝูงเลยแบบสุดยอดจริงอ่ะชอบมาก
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวอยากให้อยาก
ที่เห็นอยู่นี้เป็นพี่น้องพลอยสุดาเล่นน้ำอยู่ในสระเลยนะคะ
ค่ะ อ่ะอ่ะอยากให้เชิญชวนแล้วก็คือในเรื่องเนี่ยเอ่อทางของพี่ลุงก็จะแปลใช่ไหมคะเดี๋ยวเราให้สลับกันดีไหมคะอ่ะอ่ะ
อ่า ให้น้องพริมเชิญชวนเป็นภาษาไทยกลางแล้วพี่ลุงแปลเป็นภาษาอีสานเริ่มค่ะ
ค่ะก็คืนนี้นะคะฝากละครสะใภ้เจ้าสัวด้วยนะคะกำลังเข้มข้นเลยมาเปิดช่องสามกันเยอะๆมาให้กำลังใจฟ้าใสกันเยอะๆนะคะ
เชิญค่ะ
คืนนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะฝากติดตามพร้อมค่ะเบิงละครนะคะสะใภ้เจ้าสัวก็เปิดช่องสามเลยนะคะเด้อมาให้กำลังใจปลาทูพร้อมและกับปลาทูนี่นะคะในเรื่องนี้ง่ายอีหลีนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะไม่อยากสิบอกฮะ
ให้กำลังใจฟ้าใสให้กำลังใจฟ้าใส
เยอะไปเหรอ อ๋อให้กำลังใจฟ้าใส
ให้กำลังใจฟ้าใสใช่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 
อ๋อ
อ่ะแปลเกินอีกแล้วนะคะไม่ว่าจะภาษาไหนนะคะ
เออ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะพริมกับพี่
ยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
รุ้งนะค
ขอบคุณมาก
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับ รอติดตามชมนะคะสะใภ้เจ้าสัวหนึ่งทุ่มครับ
สวัสดีค่ะ เออ
ยังยังยัง
อ่ะก็ต้องติดตามกันนะความสนุกแบบนี้มีได้ชมทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สะใภ้เจ้าสัวเวลาหนึ่งทุ่มนะคะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาของโต๊ะข่าวบันเทิงแล้วนะคะลากันไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ